ยังจะยกขึ้นมาไหม จะยกไหม
กี่วิกี่วิวะเนี่ย
เจมส์
สอง
เจ็ดสองสิบสี่
เจมส์ เจมส์ อยากดูปลาโลมา
ปาลงมาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอาอมตีนก่อน
ตอนนี้อมตีนนั่ง
สิบห้าเลยง่ายๆป่ะ
สิบห้าวิเลย
เจมส์ต้องมีเสียงจวบๆด้วยนะ
โอ้โห โอ้โห เอาเสียงจบจบด้วย
อืม
โอ้โหเอฟเฟกต์มาด้วย สิบห้านะ กูนับเองตัว
เจมส์แม่งลีลาว่ะ เจมส์แม่งลีลาว่ะ
ตามตามลองมากมากตามลองมากมาก หนึ่ง
แล้วแม่แปมต้องลองแล้วเร็ว
โอ้ กูรู้สึกว่ากูเริ่มหน้าด้าน
เออมันไปต้องลองว่ะ
เร็วเร็วเร็ว
หนึ่งสองสาม
จวบด้วยจวบจวบ
อะไรวะเจม
เออเจมส์มึงลีลาว่ะ
อย่างนี้เนี่ย
เอฟเฟกต์เหี้ยมากอ่ะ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 
อ่ะเอาไม้เป็ดหนึ่งให้เจม
โอ้โหเพิ่มอีกแล้วเนี่ยโอ้โห
อ่าแล้วมึงช้าไงมึงช้าไง
โอ้ยเหงื่อกูไหลเลย
นี่คือนับใหม่นะพวกเราออกก่อนนะ เอาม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 า
อ่ะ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 โอ้ยกูจะอ้วกแตกหนึ่งสองสาม อืม
หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดจวบจวบสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบสี่นิดสิบสี่หน่อยสิบสี่น้อย ยังไม่สิบห้าเลย